สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์100 V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 0 กับ Mexc Exchange นะ เมื่อคุณอยากเป็นหัวแถว 3 <laughs> เรากลับมาอีกแล้วนะ เรากลับมาช่วงสถานการณ์ประจำนะ เมื่อคืนก็มีหลายเหตุการณ์เราก็เลยกลับมานะ ก็ลงทุนเนี่ยใน Exchange เนี่ยก็ 12 US ก็ภายใน 1 ชั่วโมงนะเมื่อคืนนะ ก็ถอนกลับมาได้ 12 US เหมือนเดิมนะ ก็ตอนนี้ก็บวก 20 US ขึ้นนะมาดูกันนะ ก็เมื่อคืนเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า 1 วันเนี่ยมีทั้งร่วงนะ เมื่อคืนนี่บิตคอยน์ร่วงแตะ 111,600 นะ แล้วก็ดีดกลับนะ 110,000 จริงๆไปถึง 117,000 เลยนะ ติดขัดเล็กน้อยนะก็มีการประกาศลดดอกเบี้ยครั้งแรกของสหรัฐนะทำให้เขาเรียกว่าอะไรตลาดดีดขึ้นมานะ ก็เลยปิดไป 2 ตัวเมื่อคืนเนี่ย จริงๆเมื่อคืนเนี่ย ก็จริงๆเนี่ยตัว ARB เนี่ยหรือ Arbitrum นั่นเองนะ ก็จริงๆก็อยู่ที่จริงๆหลุดมาที่ 0.07 กว่าๆนะ แล้วแป๊บเดียวก็ดีดไปถึง 0.05 05 จน 0 เพิ่งกลับมาซื้อแถว 04 แล้วมั้ง054 นะ ก็ทำให้ปิดกำไรไปได้นะ แล้วก็เพิ่งปิดกำไรตะกี้ก็อีกตัวนึงก็ ADA Cardano นะ ตอนนี้ก็กลับมาซื้อ ADA ครั้งไปดูกันสักเล็กน้อยนะ มีช้อนไปดูนี่นะ ก็ตอนนี้เราถอนออกมาแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะ เราฝากเข้ามาเนี่ย 12 ดอลลาร์นะ ฝากเข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้กำไรแล้วก็ถอนกลับไป ตอนนี้เราก็ได้ทุนแล้วนะ ได้ทุน 12 ดอลลาร์เหมือนเดิมแล้วก็ถอนกลับไปเห็นไหม ฝากเข้ามาปุ๊บเท่ากับนะ ไม่มีทุนนะ มาดูฟิวเจอร์กันสักเล็กน้อย ฟิวเจอร์ตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ปิดไปหลายตัวแล้วนะ ตอนนี้ก็ที่เปิดอยู่ก็จะเป็น ตัว ARB นะ แล้วก็ความหวังของหมู่บ้านนะ BR สังเกตมาหลายนานราคามันไม่ขยับเลยนะ ตัวนี้นะ แต่ volume มันขยับอ่ะ เราไปดูในส่วนของที่ปิดไปนะ ปิดไปนะ ปิด position ตั้งแต่เมื่อคืนนะไปดูกัน US UA นะ ตัวนี้ก็ปิดขาดทุน แล้วก็ ARB นี่กำไร 19 US ดอลลาร์นะ แล้วก็ CRO ก็จะเปิดก็ปิดไปขาดทุน แล้วก็ XRP ก็กำไรเล็กถ้าเปิดอีกหน่อยก็จะได้นะ แต่ว่าอ่ะไปก่อน แล้วก็ US UA นะ ก็นี้ก็ได้กำไรบวกจุด13นะ แล้วก็ ADA นะ อีก 8 นะ แล้วก็ Q X Q D นะก็พวกนี้ถือยังก็ถือว่าตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เปิด ARB ที่ 300x ถ้าพอแตกก็แถวแถว 0.56 นะ อาจจะแตกก่อนหน้านั้น เพราะว่าเรายังมีอีกตัวนะ แต่ตัวนี้ราคาไม่ค่อยขยับนะ ต้องวัดดวงดูนะ แต่ว่าก็ถือว่าเราไม่มีทุนเล่นแล้วแตกไปก็ไม่เสียอะไร ครั้งที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะไปดูอะไรอ่ะ ไปดูตรงฟิวเจอร์เล็กน้อย เพราะส่วนใหญ่ผมก็ไม่เล่นแต่ฟิวเจอร์นะ เพิ่งมาเมื่อคืน อันนี้ก็เป็นตั้งแต่อันนี้เก่านะเมื่อคืนเนี่ยก็บวกมา 24 ดอลลาร์นะเห็นไหมหลังจากที่พอแตกไปวันที่ 15 20 นะ ก็ 16 0 17 0 18 0 19 0 เนี่ย แล้วก็ฝากเข้ามาเนี่ย 23 แล้วก็ถอนทุนบวก 24 US ดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆนะ ไม่รู้จะแตกไหมนะแต่การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะ ก็ตอนนี้ ARB ก็ถือว่าร้อนแรงอีกตัวนึงที่ร้อนแรงนะตัวที่ไม่ค่อยขึ้นเลยนะ ARB นะ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์ Binance เวทเทคคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่EP หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย